ครับ ผมไมตี้ แอนตี้อำมาตย์ครับ ก็พบกันอีกตอนหนึ่ง ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่รักในประชาธิปไตย รักความเป็นธรรม รักความถูกต้อง และพี่น้องเสื้อแดงที่รักความถูกต้องเป็นธรรม ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์ในทาง TikTok และก็ทางช่อง YouTube แดงภูพาน ไมตี้แดงภูพานครับ ก็ยังไงก็ พวกเราเป็นคนรักความยุติธรรมก็ต่อสู้ร่วมกันต่อไปนะครับ จนกว่าที่ประเทศชาติจะได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ ก็รู้ว่าเส้นทางนะมันก็ยากลำบาก การที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมาย แต่เราก็ต้องเดิน อย่าท้อครับ เดินครับ ต้องสู้ต่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรมนี่ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อการเมืองครับ เบื่อไม่ได้ครับ ยิ่งทุกวันนี้เบื่อไม่ได้เลยการเมืองนะ ถ้าเบื่อการเมืองเมื่อไหร่ เข้าทางกลุ่มอนุรักษ์นิยมเมื่อไหร่ เข้าทางกลุ่มอำมาตย์เมื่อไหร่ ประชาชนอย่างพวกเราอยู่ยากนะครับ ยิ่งคดีฮั้ว สว ถ้าผ่านนะครับ ไม่มีการฟ้องร้อง ไม่มีการเอา สว ทุจริตมารับผิดรับโทษได้นะ ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยอยู่ยากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะโดนรังแกหรือว่าเราจะถูกอะไรมั่ง เราก็ยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ความอยุติธรรมนะ พวกเรานะต้องโดนอยู่แล้วครับ อย่างเช่นทุกวันนี้ สิทธิเสรีภาพของพวกเราก็ยังถูกกดทับขนาดนี้ ถ้า สว สีน้ำเงินชุดนี้ผ่าน มีโอกาสได้เข้าไปตั้งองค์กรอิสระต่างๆ ตามกระบวนการที่เขาวางไว้ พวกเราจะอยู่ยังไง และตัวแทนที่เราเลือกเข้าไปจะไปทำงานได้ไหม นั่นแหละครับ มันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องต่อสู้กับความยุติธรรม การที่เราต่อสู้เดี๋ยวนี้มันแหลมคมมากกว่าต่อสู้กับที่พวกทำการรัฐประหาร ที่เอาอาวุธปืนออกมา เอารถถังออกมาจี้ตัวแทนของประชาชน ยึดอำนาจตัวแทนของประชาชนเลยนะครับถ้าสวชุดนี้ผ่านสวสีน้ำเงินชุดนี้ผ่านอันตรายมากเลยนะครับเราต้องมาช่วยกัน คัดค้านต่อต้าน ผลักดันให้สว ชุดสีน้ำเงินนี้ รับโทษในสิ่งที่ตัวเองกระทำให้ได้ครับครับ ก็ ต่อเรื่องไอ้ ที่พี่ผู้ชายพูดมา ถามแล้วก็โทรมาคุยเรื่อง ตัวแทนประชาชนหรือว่าสส นักการเมืองโกงกินมากกว่าระบบเก่าเขาว่า ประเทศไทยน่ะปกครองระบบเก่ามันดีอยู่แล้ว อันนี้ผมก็จะขอต่อยอดที่พูดคุยไปคลิปก่อนนะครับ คือ ระบบเก่า มัน ระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ มันเป็นระบบที่ตรวจสอบไม่ได้ครับ หรือ ระบบ เผด็จการ ที่ทหาร มายึดอำนาจ ตัวแทนของประชาชนนี่นะ ทำการรัฐประหารนี่ อันนี้มันก็ตรวจสอบไม่ได้ครับคุณก็เลยมองเห็นว่า ระบบนั้นมันดีเพราะอะไรคุณถึงมองเห็นเพราะว่าการทำรัฐประหาร ที่มีอำนาจรัฐาธิปัตย์นี่ ประชาชน ออกไป ท้วงติงเรื่องทำไม่ดีเรื่องฉ้อฉลบังหลวงเรื่อง โกงเรื่องทำตรงนั้นตรงนี้ไม่ดีนะ ประชาชนทำไม่ได้ครับเพราะว่าบางทีเขาก็ประกาศกฎอัยการศึกมากดประชาชนไว้ ประชาชนจะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ คุณก็เลยมองเห็นว่าประเทศชาตินะมันสงบสุขเหมือนเอาเปรียบเทียบง่ายตอนยุคไอ้บักลุงตู่นะ มันมีอำนาจ 7-8 ปีนะคุณก็เลยมองเห็นว่าประเทศชาติไม่มีตรงนั้นตรงนี้ แต่ผลที่เสียหายนะคุณย้อนไปดูได้ไหมคุณอยู่ปัจจุบันนี้แหละ เมื่อวานที่คุณโทรมาหาผมคุณย้อนไปดูได้ไหม8 ปี 9 ปีหลังนะ ตามตะเข็บชายแดนนะ ตามตะเข็บชายแดนนะ ไอ้ประวิตร มันเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไอ้ประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรีไอ้ประยุทธ์นะแต่ทำไมถึงปล่อยให้ทหารไอ้ ปล่อยปละละเลย ให้เขมร ลุกล้ำอธิปไตยตามตะเข็บชายแดนไทยได้ ตั้ง 11 จุด และก็ให้ เขมร ตั้งบ่อนเขาตะกู ตรงที่ทับซ้อน ข้อพิพาทกันนั้นได้ ผมอยากจะถาม คุณคนที่พี่คนที่บอกว่า ปกครองระบอบเก่ามันดีแล้ว ไม่มีนักการเมืองมาโกงภาษีประชาชน ว่า สิ่งที่เขาทำไปน่ะ มันปิดหูปิดตาประชาชนไหม และเปรียบเทียบ ระหว่าง รัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นยุคคุณเศรษฐายุคคุณอุ๊งอิ๊ง ดีไม่ดี ทำถูกไม่ทำถูกเรา ไม่สบายใจเรื่องนี้เราสามารถที่จะ สอบถามหรือเราสามารถที่จะประท้วง ตามขอบเขตที่รัฐธรรมนูญเขาให้ไว้นะได้ อย่างคุณอุ๊งอิ๊งนะ สามารถที่จะประณามว่าคนเป็นคนขายชาติตรงนั้นตรงนี้ได้ อย่างที่ผ่านมานะ เปรียบเทียบ กับยุคบาลลุงตู่หรือว่าไอ้บักลุงตู่นะ คุณออกไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นได้ไหม ลากมะม่วงครับ หรือถูกจับขังครับ ถ้าคุณออกไปโจมตี หรือออกไป พูดแทงใจดำเขาออกไปประจานความเป็นจริงนะ ผมอยากจะให้คุณเปิดใจกว้าง เปิดใจกว้างนะครับ อย่าเอาคติความเกลียดชัง เปิดใจกว้างรับฟัง เปิดใจกว้างรับสิ่งใหม่ๆในสังคมเรามั่ง อย่ามีอคติ ว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นอย่างนั้น แต่นักการเมืองเข้ามาจะต้องเป็นอย่างนี้ นักการเมืองที่ดีก็เยอะครับ ประเทศชาติที่พัฒนามาได้ทุกวันนี้ ก็มาจากระบอบประชาธิปไตยครับ ก็มาจากระบอบประชาธิปไตยในยุคของอดีตนายกทักษิณชินวัตร ที่ ทำนโยบายต่างๆไว้ ให้สังคมให้คนในประเทศไทยได้รับเช่น30 บาทรักษาทุกโรค และก็ ระบอบประชาธิปไตยที่มีนายก มาจากการเลือกตั้ง ก็ปลดหนี้ IMF ถ้าสมมุติว่าถ้านายกมาจากปลายกระบอกปืนจะมาปลดหนี้ IMF ไหม จะมีโครงการดีๆ ให้คนไทยได้ใช้ได้แตะต้องได้เท่าทุกวันนี้ไหม ผมอยากจะย้อนไปหาพี่นะให้เปิดใจกว้างหน่อย และตอบคำถามผมหน่อยว่า ยุค การปกครองสมัยก่อนกับยุคเผด็จการ มันดีกว่าระบอบประชาธิปไตยตรงไหน ผมขอถามคืน